ฮัลโหล สวัสดีค่ะ อร่อยบ้านแม่ วันนี้เราจะมาทำไก่ทอดสไตล์บอนชอน ไปทำกันเลย ส่วนผสมสำหรับหมักไก่ เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ พริกไทยป่น 1 ช้อนโต๊ะ ผงกะหรี่ 1 ช้อนโต๊ะ อันนี้ใช้แบบผงกะหรี่สำเร็จรูปนะคะ กระเทียมสับ 1 ช้อนโต๊ะ นมสด 100 ml ต่อไปส่วนผสมสำหรับทำซอส ซอสถั่วเหลือง 2 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 4 ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผา ยี่ห้ออะไรก็ได้ 2 ช้อนโต๊ะ ซอสพริกโคชูจัง 3 ช้อนโต๊ะ พริกป่นละเอียด 2 ช้อนโต๊ะ น้ำเชื่อมข้าวโพด 12 ช้อนโต๊ะ หรือน้ำตาลอ้อยธรรมชาติ 8 ช้อนโต๊ะ ปีกบนไก่ 2 กิโล เราก็จะนำปีกบนไก่มาล้างน้ำให้สะอาด ล้างสัก 2 น้ำดีกว่า ล้างให้สะอาดเลยนะคะ เสร็จแล้วเราก็พักให้มันสะเด็ดน้ำ ไปหมักกัน ก็จะใส่เกลือนะคะ พริกไทย ผงกะหรี่ อย่างที่บอกอันนี้คือผงกะหรี่แบบสำเร็จรูปมันก็จะมีปรุงอะไรนิดหน่อย ก็อร่อยดี กระเทียมสับละเอียด แล้วก็นมสด นมสดอันนี้ใครจะใช้ยี่ห้อไหนก็ได้นะคะ แต่ว่าเพื่อความประหยัดเรามีนมโรงเรียนอยู่แล้ว เราก็ใช้นมโรงเรียนดีกว่า ผสมให้เข้ากัน พยายามนวดเนื้อไก่ด้วยนะคะ พอเราได้เรียบร้อยใช่ไหม เราก็ใส่นมสดเติมลงไปอีก ให้มันพอดีกับไก่ของเรา จะมากหรือน้อยกว่า 100 ml ก็ได้นะ หมักเสร็จก็ตั้งพักไว้ก่อน ไปทำน้ำซอสกัน เริ่มต้นด้วยซอสถั่วเหลือง 2 ช้อนโต๊ะ ซอสมะเขือเทศ 4 ช้อนโต๊ะ น้ำพริกเผา 2 ช้อนโต๊ะ ระวังเรื่องความหวานด้วยนะคะ น้ำพริกเผาอะ เพราะว่าบางยี่ห้อหวาน บางยี่ห้อก็หวานน้อยอะไรเงี้ย ลองชิมดูเนาะ น้ำพริกโคชูจัง อันนี้ใช้ 4 ช้อนโต๊ะเลย มันจะไม่เผ็ดมากค่ะ น้ำพริกโคชูจัง อร่อยดี ก็พริกป่นละเอียด ใครจะใช้เป็นพริกแบบพริกเกาหลีก็ได้นะคะ มันก็จะไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ อันนี้ก็ไม่ค่อยเผ็ดเท่าไหร่ค่ะ ใช้ได้เหมือนกัน พอมันติดช้อนเราก็ใช้น้ำนี่ มันจะได้ส่วนผสมมันจะได้เต็มที่ เสียดาย กระเทียมสับ ก็กะประมาณสัก 1 ช้อน หรือใครชอบเยอะกว่านี้ก็ได้นะคะ แล้วก็น้ำตาลเคี่ยวหรือว่าน้ำเชื่อมข้าวโพด จริงๆอ่ะถ้ามีน้ำเชื่อมข้าวโพดอ่ะมันจะหอม หอมนวลๆหอมที่สุด แต่ถ้าไม่มีเราก็ใช้เป็นน้ำตาลอ้อยอ่ะ ประมาณ 8 ช้อนโต๊ะพอนะ เพราะว่าน้ำตาลอ้อยมันจะหวานกว่าน้ำตาลข้าวโพด เราเอามาเคี่ยว แล้วก็ตั้งไฟ แล้วเราก็ทำให้ส่วนผสมเนี่ย เคี่ยวส่วนผสมให้มันเข้ากันเนาะ ทำไปเรื่อยๆ ให้มันเข้ากัน มันก็จะแบบข้นนิดนึง เราก็เติมน้ำลงไปค่ะ มันจะได้ไม่ต้องเหนียวจนเกินไป เพราะเวลาที่เราชุบซอสทำเป็นซอส เราไม่ได้ทำเป็นแบบที่มันเคี่ยวจนเหนียวมากไง ใส่ให้มันพอดีเนาะ แล้วเราก็ต้ม ตั้งไฟต่อไปเรื่อยๆ ลองชิมรสชาติดู ถ้าอร่อยแล้วก็ไปเตรียมทอดไก่กัน เริ่มต้นก็เอาแป้งทอดกรอบ เมื่อกี้ไม่ได้บอกไว้ในส่วนผสม ประมาณสัก 5 ช้อนชา เอ้ย 5 ช้อนโต๊ะ ก็คลุกให้ทั่วนะ ขึ้นอยู่กับความเหมาะสมของแป้งนะ ดูให้มันเป็นลักษณะแบบเนี้ยค่ะ แล้วก็เอาไปคลุกกับแป้งแห้งอีกครั้งหนึ่ง ลองดูแป้งตามความเหมาะสมนะ เพราะว่าบางคนก็ไก่ชิ้นเล็กชิ้นใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะ แล้วเราก็นำไปทอดกันเลย เสร็จเรียบร้อยแล้ว ตั้งน้ำมันให้เดือด ให้น้ำมันร้อนเลยนะคะ แล้วก็เอาไก่ลงทอดเลย ตอนลงไปแล้วอย่าเพิ่งกลับนะคะ ให้มันพอแบบพอเหลืองๆแล้วเราก็ค่อยๆกลับนิดนึง ให้มันพอเหมือนกับว่า ทอดได้สักพักหนึ่งแล้วอะ แล้วเราก็ค่อยมากลับ ใช้ไฟ กลางค่อนไปทางแรงนิดนึงเนาะ แต่ไม่ใช่ไฟแรงนะ เดี๋ยวไหม้ พอไก่สุกเหลืองได้ที่ก็ตักขึ้นพักไว้ก่อน พักให้เย็นเลยนะ ทอดให้หมดนะคะ เสร็จแล้วก็พักไว้ให้เย็นเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ตั้งน้ำมันให้มันร้อนจัดอีกทีหนึ่ง แล้วก็นำไก่ลงทอดอีกครั้งหนึ่ง อันนี้มันจะทำให้ไก่เรากรอบนาน ไม่ต้องทอดนานนะคะ เสร็จแล้วก็ตักออกได้เลย โอเค แล้วก็ พักให้ไก่เย็นอีกครั้งหนึ่งเนาะ มาเตรียมน้ำซอส ไม่ต้องตั้งไฟแล้วนะคะ เพราะเราจะไม่ให้น้ำซอสร้อน เสร็จแล้วเราเอาไก่เนี่ยมาคลุกได้เลย เพราะถ้าเกิดน้ำซอสยังร้อนอยู่แล้วเอาไก่ลงไปคลุกอะ มันจะทำให้ ไก่เราอะเหี่ยวไม่กรอบ คลุกยากนิดนึง จริงๆแล้วถ้าใครมีแบบ กะละมังหรืออะไรใหญ่ๆอะ มันก็จะสะดวกขึ้นเนาะ อันนี้เราก็จะคลุกยากนิดนึง เรียบร้อย เสร็จแล้ว ไป เอาใส่จานกันเลย ไก่มันก็จะออกมาแบบ ซอสฉ่ำๆ เคลือบกับตัวไก่อยู่ 2 กิโลก็เยอะอยู่นะ น่าทานจังเลย ใส่งาขาวเพิ่มสักนิด เมื่อกี้ก็ลืมบอกงาขาวไปด้วยนะคะ ส่วนผสมมันต้องมีงาขาวด้วย เอาแหละ ถึงเวลาชิมแล้ว ถ้าเพื่อนๆคนไหนลองทำแล้วอร่อยไหม ก็คอมเมนต์มาคุยกันด้านล่างได้ใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้อร่อยบ้านแม่ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ